เนี่ย กายมหาบุรุษเกิดขึ้นได้ยากมาก นี่นะจ๊ะ ต้องบารมีเยอะแยะ และกายนี้เอามาอย่างไร แต่ถ้าภาคปราบนี่นะจ๊ะ ถ้าภาคปราบ เนี่ยท่านก็จะไปเอากายอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะเกินไปเดี๋ยวเอานี้เลย ให้กับทุกคนเนี่ย ต้อง กายเหมือนเหมือนกัน ตั้งอย่างนี้อย่างนี้ เพราะแต่เดิมเราไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้ แต่เรามาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นี่ เพราะว่า เรานี่ถูก ปนเป็นปนปื้นมาซะ จน ตัวถังเสียหมด เนี่ยตั้งแต่กิเลสกรรมวิบาก เห็นไหมจ๊ะ พอบังคับได้ตรงนั้นสัตว์โลกบังคับขันธโลกคือกายหยาบ ตัวถังได้ นี่เนาะ นี่ไงเราบังคับสิ่งแวดล้อมได้ นี่ ที่ ภาค ปราบกับภาคโปรดทำงานประสานกันกันเลยวางปราบไม่เสร็จโปรดก็โปรดไป เอาได้ฉันตามทันแล้วเปล่าฉันเนี่ย
ครับ
นี่นะ ไอ้กายอย่างนี้แหละ เห็นดูไว้ดีนะ อย่างนี้ทั้งโลกได้แล้วครับ มีสิทธิ์มีสิทธิ์ นี่เนาะ นี่ตรงเนี้ยสำคัญทีเดียวแหละ นี่แหละจ้ะ คือภารกิจของภาคปราบที่จะต้องทำต่อไป เป็นสิ่งที่พญามารกลัวมากๆเลย